9. สรีรัตถธรรมสูตร ว่าด้วยธรรมประจำสรีระ 49 ภิกษุทั้งหลาย ธรรมประจำสรีระ10ประการนี้ บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆธรรมประจำสรีระ10ประการอะไรบ้าง คือ 1. ความหนาว 2. ความร้อน 3. ความหิว 4. ความกระหาย 5. ความปวดอุจจาระ 6. ความปวดปัสสาวะ 7. ความสำรวมกาย 8. ความสำรวมวาจา 9. ความสำรวมอาชีพ 10. ธรรมเป็นเครื่องปรุงแต่งภพ เป็นเหตุให้เกิดภพใหม่ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมประจำสรีระ10ประการนี้แล บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆสรีรัตถธรรมสูตรที่9จบ